สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าเมืองลีดส์จ้า จอยจะไปหาซื้ออาหารไทยจ้า จอยก็ได้นั่งอยู่ชั้นบนรถเมล์นะเพื่อนๆนะ วันนี้ค่ารถเมล์ก็ประมาณ 4 ปอนด์จ้า ไม่รู้ว่าทำไมมันถูกวันนี้ ทุกทีจะ 8 ปอนด์ 90 จอยก็จะชอบนั่งอยู่ชั้นบนเพราะว่าจะได้ดูตามริมถนนหนทางไปจ้า นั่งไปดูไปฟังคนเขาคุยกันข้างๆไปเพื่อนๆเอ้ย ถนนใหม่จ้ะ ตรงนี้ก็เขาเพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานเนาะ ก่อนจะถึงเมืองลีดส์จ้า รถก็ค่อนข้างจะติดอยู่หรอกเพื่อนๆ เพราะไฟแดงมันเยอะ รถออกแล้วก็ดูวิวต่อไปจ้า ที่มองเห็นไกลๆข้างหน้าน่ะเพื่อนๆไกลๆข้างหน้า นั่นก็คือตึกเหมือนกับอพาร์ตเมนต์อ่ะเพื่อนๆ นี่ก็รถเมล์คนรอรถเมล์จอดอีกจ้า จอยก็พากย์เท่าที่จอยพากย์ได้เด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะว่าจอยก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่จ้ะ ไอ้วงเวียนนี่เยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่ก็บ้านคนก็เริ่มเข้าในตัวเมืองลีดส์แล้วจ้ะตอนนี้ นี่ใกล้จะถึงสถานีรถเมล์ละ ตรงนี้ก็สงสัยจะเป็นมหาลัยจ้ะ นี่ก็ถึงสถานีรถเมล์ที่เมืองลีดส์จ้ะ นี่จอยก็เดิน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 ไปเพื่อนๆจะพาไปดูไอ้นี่ ไปดูตลาดสด market ข้างนอกเนาะ ให้ดูก่อนจะเข้าไปก็นี่ไงเพื่อนๆพริกถูกมากจ้ะ มีพริกแดงพริกเขียว มีขิง นี่จอยก็บอกพ่อค้าเอาให้จอยห้ากล่องจ้ะห้ากล่องก็5 ปอนด์ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปยาวกันนะเพื่อนๆนะ1 ปอนด์ก็42 บาทอะจ้ะห้ากล่องก็คิดไปเลยพริกเขียวไม่เอาจะไม่ชอบ มะนาวก็ถูกจ้ะ4 ปอนด์ผลไม้ ทุกอัน1 ปอนด์จ้ะ42 บาท แตงโมก็42 บาทต่อลูกจ้ะมะม่วงลังละ3 ปอนด์จ้ะจอยก็เดินดูนู่นดูนี่ไปจ้ะแตงโมก็เหมือนกันลูกละ42 บาท นี่ก็42 บาทจ้ะองุ่น มีทั้งเขียวทั้งแดงมะละกอลูกละ2ปอนด์50อันนี้สามลูก1ปอนด์ถูกมากจ้ะสตรอเบอรี่ก็1ปอนด์50จ้ะถูกเนาะนี่ก็1ปอนด์จ้ะบลูเบอรี่นี่ลูกคือลูกบลูเบอรี่นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เอพิคอสอะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อนๆคือ1ปอนด์หมดจ้ะตลาดจะเงียบ ส่วนด้านในตลาดสดก็จะมีอีกโซนจ้ะ จะมีตลาดขายปลาเพื่อนๆ วันนี้จอยจะมาหา เขาเรียกใต้ท้องปลาแซลมอนนะจ๊ะ จอยจะเอาไปทอด นี่ ไปทอดหรือไปทำปลาส้ม ปลาแดดเดียวก็ได้ ปูก็สดๆ นี่จ้ะ คนก็ยังไม่เยอะ อันนี้ส่วนไอ้พวกเศษเนื้อปลานะเพื่อนๆ นะ นี่ก็ขายได้จ้ะ เดี๋ยวนี้เขานิยมกินกัน อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้จ้ะ นู่นก็พวกหอยพวกปลานานาชนิดจ้ะ จอยก็ได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้ดูเนาะ อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ได้รายละเอียดมากมาย แต่อยากได้เห็นไง นี่ก็ร้านไทยเพิ่งเปิดใหม่ในตลาดสดมาร์เก็ตจ้ะ ก็มีพวกชานมไข่มุกอะเพื่อนๆ ชาเขียวไข่มุก ชาไทยไข่มุก มีนมเย็นไข่มุก มีทุกอย่าง 4 ปอนด์ นี่ด้านนอกจ้า ฝนมันเริ่มรินไงเพื่อนๆ เอ้ย จอยก็จะไปร้านไทย ร้านไทยกับร้านจีนนะเพื่อนๆ นะ ไป ก็ให้เพื่อนๆ ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน เนี่ยจ้ะ ตึกเขาสวยเนาะ จอยชอบ มาทีไรก็ต้องถ่ายอะจ้ะ ไม่ถ่ายไม่ได้ คนเขาก็ไม่เยอะหรอก ฝนมันตกไง รถเมล์ก็จอดให้คนข้ามจ้ะ เพราะไฟแดง มาถึงร้านไทยแล้วจ้ะ นี่ มีทุกอย่าง มีทั้งปลากระป๋อง ตราปลายิ้มนู่น พวกเครื่องแกงจ้ะ พริกแกง เครื่องแกงนานาชนิด นานายี่ห้อ มีทุกอย่าง ขอให้มีเงินซื้อแค่นั้นน่ะ ทำงานเยอะๆ ได้มีเงินซื้อ นี่ผงลาบ ผงลาบยี่ห้อโลโบอร่อย จอยชอบ โซนนี้ก็พวกซอส ทั้งจีนไทย ประเทศต่างๆ ของเอเชียเพื่อนๆ ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะ ร้านชื่อร้านน้องเฟิร์นนะเพื่อนๆ นะ ในเมืองลีดส์ เดี๋ยวจอยจะพาไปดูโซนข้าวจ้ะ นี่คือโซนข้าว จะมีทั้งข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวอะไรนะ ใส่อะไรสักอย่าง ไอ้เบอร์รี่ เบอร์รี่อะไรอะเพื่อนๆ จอยก็เรียกไม่เป็น ขอโทษขออภัย นี่โซนที่คนขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าจ้ะ มีนานายี่ห้อ จะกินยี่ห้อไหนล่ะเพื่อนๆ แต่ยี่ห้อสุนารีอะ จอยเพิ่งลองชิมดูอร่อยมากเลยจ้ะ จอยก็เลยซื้อมาขวดหนึ่งวันนี้
ซื้อเสร็จเดี๋ยวจอยก็จะไปหาซื้อ
ใต้ท้องปลาแซลมอนเพื่อนๆ นะ เพราะจอยยังไม่ได้ซื้อไง เดินดูไว้ก่อน ตอนขากลับถึงซื้อแล้วก็ขึ้นรถเมล์กลับเลยอย่างเงี้ยจ้ะ ไปจ้ะ ไปตลาดสดกันต่อ กลับมาตลาดสดก็มาซื้อจ้ะนี่ ซื้อท้องปลาแซลมอนไป 10 ปอนด์จ้ะ แล้วก็ไปหาอะไรทานกันต่อจ้ะ นี่นั่งรอหมายเลข อาหารก็มาละ ก็อาหารจีนจ้ะเพื่อนๆ ก็มีเป็ด หมู แล้วก็หมูแดงอะจ้ะ หิวจ้ะ มา มา มากินด้วยกัน กล่องหนึ่งก็ 10 ปอนด์จ้ะ หิวเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้รวมน้ำแล้วนะ 10 ปอนด์เนี่ย จอยจะรีบกินรีบกลับจ้ะ เพราะว่าเนาะ เดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทันจ้ะ อร่อยดีอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้ามีซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยมากกว่านี้อีก หิวเพื่อนๆ มาเด้อทุกคน กินเสร็จก็นุ่น ไปนั่งรอรถเมล์นั่นแหละ คิดว่าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ คนเริ่มเยอะจ้ะ นักศึกษาเขาเริ่มพักเที่ยงเขาก็จะออกมาหาอาหารกินกันจ้ะ จอยก็รีบๆ กิน รีบๆ กลับ ตอนนี้จอยก็มาถึงสถานีรถเมล์แล้วจ้ะ เตรียมตัวกลับบ้าน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยเด้อเพื่อนๆ เด้อ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปให้เพื่อนๆ ดูจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน